ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้น คอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น
หลวงพ่อหล่อเฟียวมีผู้พาคนเดียวหรือเปล่าจริงนะเนี่ย ติงตังตัง
ร้อง
หนุ่มบ้าหลอบแด มีลูกคนแดรูปหล่อจริงแน่